แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวโรงพยาบาลแพร่เติมรักปันสุขในงานกระทรวงสาธารณสุข สร้างสุข เติมรัก โอบอุ้มสังคมไทย เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ค่ะ โดยเมื่อเวลา 11 นาฬิกา วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 นายแพทย์วิชิน โชติปฏิเวชกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแพร่ เป็นประธานเปิดกิจกรรมเปิดมุมเติมรักปันสุขในงานกระทรวงสาธารณสุข สร้างสุขเติมรัก โอบอุ้มสังคมไทย เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ในวันแห่งความรัก และโอบอุ้มสังคมไทย โดยมีนายแพทย์ณัฐธนิน เศรษฐวนิช ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจบริหารภาพลักษณ์องค์กร กล่าวรายงาน และมีคณะผู้บริหารโรงพยาบาลแพร่ เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลแพร่ ร่วมพิธี ที่อาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลแพร่อย่างพร้อมเพรียง โดยคิกออฟเปิดพร้อมกันทั่วประเทศ โดยมีนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กล่าวเปิดและตัดริบบิ้นพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ สำหรับตู้ปันสุขซึ่งเป็นตู้ที่บริการอาหาร เครื่องดื่ม ของใช้จำเป็น และน้ำเปล่า เพื่อบริการให้กับผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยที่มารับการรักษาโรงพยาบาลฟรี โดยสามารถหยิบได้ตามความเหมาะสม ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาและยกระดับระบบสุขภาพของไทยทุกมิติ ทั้งการส่งเสริม ป้องกัน รักษา และฟื้นฟู เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสุขภาพของประชาชน ให้ได้รับบริการที่ครบวงจร มีคุณภาพ มาตรฐาน สะดวก รวดเร็ว มีทางเลือกในการเข้ารับการดูแลรักษาที่เหมาะสม สามารถเข้ารับบริการสุขภาพได้ทุกที่ ทุกหน่วยบริการ พร้อมมุ่งเป้าหมายสำคัญในการสร้างสุขภาพคนไทยเพื่อสุขภาพประเทศไทย โดยนายแพทย์วิชินกล่าวว่า กิจกรรมเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของการนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติให้บรรลุเป้าหมายของกระทรวงสาธารณสุข ที่ได้กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุด และเพื่อสร้างความเชื่อมั่น ส่งต่อความอบอุ่นให้กับประชาชน ผู้ใช้บริการและสังคมต่อไป หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามุมเติมรักปันสุข จะได้รับความอนุเคราะห์จากภาครัฐ ภาคเอกชน เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแพร่ และประชาชนชาวแพร่ ร่วมสนับสนุนสิ่งของอาหาร เครื่องดื่ม อุปโภคบริโภคอื่นๆ แบ่งปันลงในมุมเติมรักปันสุขแห่งนี้ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้มารับบริการของโรงพยาบาลแพร่ต่อไปค่ะ โดยในระหว่างที่รอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดงาน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแพร่พร้อมคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์ ได้มอบช่อดอกไม้แสดงความรักวันวาเลนไทน์ วันแห่งความรัก และร่วมมอบอาหารและเครื่องดื่มให้กับผู้ป่วยและญาติๆ ที่มารอรักษาพยาบาลอยู่ที่ชั้น 1 เป็นการมอบความรักในวันวาเลนไทน์ให้กับผู้มาใช้บริการด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทีมเชื่อมประสานใจเคดีพลัสโรงพยาบาลแพร่ด้วยนะ
คุณจะมีความหวังได้ก็วัคซีนเจ้า
รวดเร็ว มีการเลือกในการเข้ารับการดูแล การรักษาที่เหมาะสม สามารถเข้ารับบริการสุขภาพได้ทุกที่ ทุกหน่วยบริการ โดยมุ่งเป้าหมายสำคัญในการสร้างสุขภาพคนไทยเพื่อสุขภาพ ประเทศไทย โดยได้กำหนดให้มีการจัดการตัดงานกระทรวงสาธารณสุข สร้างสุขเติมรักโอบอุ้มสังคมไทย เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ 14 กุมภาพันธ์ 2567 วันแห่งความรักและโอบอุ้มสังคมไทย เพื่อนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติให้บรรลุเป้าหมายของกระทรวงสาธารณสุขที่ได้กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุด และสร้างความเชื่อมั่น ส่งต่อความอบอุ่นให้กับประชาชน ผู้ใช้บริการและสังคมต่อไป ในการนี้เพื่อให้การดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมดังกล่าวเป็นไปตามวัตถุประสงค์ สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขจึงให้ทุกโรงพยาบาลจัดทำมุมเติมรักปันสุขเพื่อสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันในวันแห่งความรักและวันต่อๆไป และมีการจัดกิจกรรมในงานกระทรวงสาธารณสุข สร้างสุขเติมรักโอบอุ้มสังคมไทยเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ 14 กุมภาพันธ์ 2567 วันแห่งความรักและโอบอุ้มสังคมไทย ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 โดยพร้อมเพรียงกัน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการได้เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมดังกล่าว ขอเรียนเชิญครับ
วันต่อๆไป และร่วมจัดกิจกรรมในงานกระทรวงสาธารณสุข สร้างสุข เติมรัก โอบอุ้มสังคมไทย เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ 14 กุมภาพันธ์ 2567 วันแห่งความรักครับ ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ โดยพร้อมเพรียงกัน กิจกรรมเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของการนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ ให้บรรลุเป้าหมายของกระทรวงสาธารณสุขที่ได้กำหนดไว้ อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุด และเพื่อสร้างความเชื่อมั่น ส่งต่อความอบอุ่นให้แก่ประชาชนผู้รับบริการและสังคมต่อไป หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามุมเติมรักปันสุข จะได้รับความอนุเคราะห์จากภาครัฐ ภาคเอกชน เจ้าที่โรงพยาบาลแพร่และประชาชนชาวแพร่ ร่วมสนับสนุนสิ่งของอาหาร เครื่องอุปโภคบริโภคอื่นๆ แบ่งปันในลงในมุมเติมรักปันสุขแห่งนี้ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้มารับบริการของโรงพยาบาลแพร่ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรมเปิดมุมเติมรักปันสุขในงาน กระทรวงสาธารณสุข สร้างสุขเติมรัก โอบอุ้มสังคมไทย เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ 14 กุมภาพันธ์ 2567 วันแห่งความรัก และโอบอุ้มสังคมไทย ณ บัดนี้ครับ
ก็จะมีส่วนการจัดแสดงผลงานค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะคะของ 13 นโยบายสำคัญของกระทรวงสาธารณสุข
การปฏิบัติให้บรรลุตามเป้าหมายของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเต็มประสิทธิภาพใน 6 ประเด็นที่เพื่อประชาชนเป็นประโยชน์ 3. โครงการดูแลสุขภาพและประสาทสุข 4. การพัฒนาชุมชนรองรับ 6. การส่งเสริมการมีบุตรเป็นวาระแห่งชาติ ในวันนี้เป็นการดำเนินการเปิดโครงการตู้เติมรักปันสุข
กระทรวงสาธารณสุขสร้างสุขเติมรัก โอบอุ้มสังคมไทยเนื่องในวันแห่งความรัก 14 กุมภาพันธ์ ปีนี้คือ 2567 วันแห่งความรัก แม้จะเป็นวันที่สื่อความหมายถึงความรักระหว่างบุคคล โดยเฉพาะคู่รัก แต่กิจกรรมที่กระทรวงสาธารณสุขของเราจัดขึ้นในวันนี้ความสุข ความปรารถนาดีให้กับผู้อื่น โดยหวังให้กระทรวงสาธารณสุขเป็นต้นแบบของวัฒนธรรมการแบ่งปัน การดูแลซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นหน้าที่หลักของกระทรวงสาธารณสุขของพวกเราอยู่แล้วครับที่ผ่านมา
ค่ะและโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะ ด้านหน้าเวทีค่ะ เพื่อที่จะร่วมกันถ่ายรูปกับทางส่วนภูมิภาคนะคะ ที่ได้ร่วมเปิดกิจกรรมนี้ไปพร้อมๆกับเราค่ะ ขอเรียนเชิญด้านใน ค่ะ ตอนนี้ในจอด้านหลังของเรานะคะ จะเป็นในทุกๆจังหวัดทุกๆขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารและผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะคะได้ลุกขึ้นและส่งได้เลยนะคะ ที่ด้านหลังคงมองไม่เห็นนะคะขอบคุณทุกท่านมากนะคะบริเวณหน้าตู้เติมรักปันสุขของกระทรวงสาธารณสุขเรานะคะ เพื่อที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันเติมเต็มตู้นี้ให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะคะ โดยขออนุญาตผู้บริหารที่ได้รับตะกร้านะคะ ยืนพร้อมกันบริเวณหน้า ซึ่งตู้เติมรักปันสุขนี้นะคะจะไม่มีเฉพาะในบริเวณของกระทรวงสาธารณสุขเท่านั้นนะคะ เป็นของโรงพยาบาลใกล้บ้านท่านนะคะโรงพยาบาลในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ของที่ไม่ถูกค่ะ ค่ะส่วนนี้นะคะช่วยกันเติมเต็มที่ ค่ะ
จะเติมเต็มนะฮะในส่วนของการดูแลประชาชนที่ใช้บริการให้มากขึ้นนะครับ เอาเรียกว่าเป็น โครงการของกระทรวงสาธารณสุขครับ กิจกรรมนี้คือ ตู้เติมรักปันสุขครับของกระทรวงสาธารณสุขครับก็จะเป็นสิ่งจะมีของเป็นพวกอาหารหรือว่าเครื่องดื่มในช่วงที่รอตรวจรับบริการนะครับประชาชนที่มาใช้บริการสามารถ หยิบจากตู้นี้ได้นะครับไป ช่วงที่รอนะครับจะได้มีไม่หิวนะครับแล้วก็สามารถ ได้ใช้ประโยชน์จากตู้นี้เต็มที่ครับ มีทุกวันครับมีทุกวันตู้นี้จะตั้งไว้มี2ตู้อยู่ที่ตรงจุดณอาคารผู้ป่วยนอกเนี่ยครับชั้น1เนี่ยครับ
ในกรณีตัวนี้ถ้ามันหมดแล้วมีคนใจบุญต้องการจะ มามอบอยากให้ท่านประชาสัมพันธ์เชิญชวนหน่อยครับ
ครับ ก็เชิญชวนนะครับตู้นี้มันจะมีก็มันก็จะหมดไปนะครับก็ผู้รับบริการก็มีทุกวันนะครับก็เชิญชวนนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานนะครับราชการของส่วนอื่นนะครับ แล้วก็องค์กรเอกชนนะฮะหน่วยงานเอกชนนะหน่วยงานหรือประชาชนทั่วไปนะครับที่เป็นจิตศรัทธาแล้วก็ใจบุญนะครับก็มาเติม ที่ตู้นี้ได้ครับตลอดนะครับ